สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พณท่านนายไมเคิลดีฮิกกินส์ประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์กรุงดับลินในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรขอให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวไอร์แลนด์มีความผาสุกและความเจริญรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและไอร์แลนด์ได้พัฒนาและเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สี่สิบเก้า ปีของความสัมพันธ์การทูตที่มีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศทั้งสองจะมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานและความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไม่ว่าจะในด้านการค้าและการลงทุนรวมถึงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและเทคโนโลยีระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดตรีทศเทพในการพระราชทานเพลิงศพนายจิรัตน์ อาจณรงค์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี นายจิรัตน์ อาจณรงค์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นบุตรของนายลิมและนางล้อมอาจณรงค์ สำเร็จการศึกษาระดับนาฏศิลป์ชั้นสูงที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรเริ่มรับราชการเมื่อปี สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในแผนกดุริยางค์ไทยกองการสังคีตกรมศิลปากร จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่งดุริยางคศิลปินผู้เชี่ยวชาญดนตรีไทยระหว่างรับราชการทำหน้าที่ควบคุมวงปี่พาทย์มาโดยตลอด เป็นผู้ที่มีความรอบรู้เชี่ยวชาญและแม่นยำในทางขับร้องและทางบรรเลงทุกประเภททั้งเพลงหน้าพาทย์เพลงในพระราชพิธีและเพลงประกอบการแสดงโขนละคร สามารถเล่นเครื่องดนตรีไทยได้ทุกชนิดที่ชำนาญเป็นพิเศษคือระนาดเอกและฆ้องวงใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ทำหน้าที่ครั้งสำคัญคือเป็นผู้ควบคุมวงปี่พาทย์และเป็นผู้บรรเลงระนาดเอกในพิธีไหว้ครูและครอบครูโขนละครและพิธีพระราชทานต่อท่ารำเพลงพระพิราบณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาได้สร้างสรรค์ผลงานประพันธ์เพลงใหม่ๆเผยแพร่ต่อสาธารณชนตามวาระโอกาสสำคัญต่างๆเช่นเพลงศรีสุขมหามงคลสามชั้นและเพลงโหมโรงมหาสังสามชั้นและได้รับเกียรติให้เป็นผู้อ่านองค์การประกอบพิธีไหว้ครูดนตรีไทยให้กับสถาบันต่างๆ นายจิรัตน์เป็นศิลปินอาวุโสที่เปรียบเสมือนคลังความรู้ให้กับนักดนตรีไทยในปัจจุบันเป็นที่พึ่งให้คำปรึกษาแก่ครูดนตรีไทย และวงการดนตรีไทย เป็นแบบอย่างที่ดีของการเป็นนักดนตรีไทยสามารถถ่ายทอดและสืบสานงานดนตรีไทยระดับสูงให้แก่อนุชนรุ่นหลัง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนางจงสวัสดิ์เหมเวชซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอดสิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี นางจงสวัสดิ์เหมเวชเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ตำบลศพสาย อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เป็นบุตรของนายพิเชียรและนางมันจันนรเดชานันท์มีพี่น้องสี่คนในวัยเด็กศึกษาที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่และระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเมื่อจบการศึกษาได้ทำหน้าที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน นางจงสวัสดิ์เป็นคนสุภาพอ่อนโยนโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีความเมตตาห่วงใยคนรอบข้างเสมอจึงเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานญาติพี่น้องและบุคคลที่ได้รู้จัก ในด้านศาสนาเป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิดที่สำคัญมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นอกจากนี้ได้อบรมสั่งสอนบุตรธิดาให้เป็นคนดีให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถจึงทำให้บุตรธิดาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ด้านครอบครัวนางจงสวัสดิ์สมรสกับพันเอกพิเศษบันเทิงเหมเวชมีบุตรธิดาสองคนคือนายนรเศรษฐ์เหมเวชอาศัยอยู่ที่เมืองซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาและนางสาวกัญญาภาเหมเวชข้าราชการกองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ